สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ แกร่งสุดไม่สะดุดสักกระดานนะครับ วันนี้พบกับหัวหน้าหญิงครับ ปรบมือต้อนรับหัวหน้าหญิงด้วยครับ มาชมกระดานที่หนึ่งเลยนะครับ วันนี้หัวหน้าหญิง หัวหน้าสำนักงานแห่งหนึ่งนะครับ ก็มาเยี่ยมถึงช่องของมหาเก้าอีกครั้งครับ ท่านเคยมาหลายครั้งนะครับ วันนี้เรียกท่านมาหัวหน้าหญิงก็แล้วกันนะครับ จริงๆท่านเป็นระดับผู้บริหารของบริษัท ฝีมือเยี่ยมนะครับ วันนี้ไม่สะดุดสักกระดานเป็นยังไงครับ จริงๆแล้วเราก็จัดโปรแกรมที่ไม่หนักหนาต้อนรับหัวหน้าหญิงครับ จัดหนักเกินไปเดี๋ยวท่านก็บ่น เราก็เอาที่ดูแล้วเป็นไปได้ชนะได้นะครับ วันนี้กระดานที่หนึ่งนี้อยู่ในหมากคว่ำนะครับ บางท่านก็บอกว่าบอกด้วยว่าอยู่หมากคว่ำหรือหมากหงายนะครับสำหรับผู้เล่นกับหมากฮอตขั้นเทพ กระดานที่หนึ่งจะเป็นยังไงครับกระดานที่หนึ่งได้สุดยอดแล้วนะครับหัวหน้าหญิงได้กินฟรีได้เปรียบตัวหนึ่งนะครับ เสียฮอตไปแต่ว่าก็ได้เปรียบหมากอยู่ก็โอเคนะครับ มีโอกาสที่จะชนะในกระดานที่หนึ่งนี้นะครับโอ้กินฟรีบานแล้วครับชนะแล้วครับหัวหน้าหญิงขึ้นนำ 1-0 ครับ มาชมกระดานที่สองต่อไปแล้วนะครับ กระดานที่หนึ่งง่ายๆนะครับ ง่ายนี่คือคนเก่งก็ง่ายอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่เก่งเล่นยังไงก็ฝืด แฟนคลับบางท่านก็มาติชมนะครับคำมาคอมเมนต์ว่าหมากอาจจะไม่แข็งอาจจะอ่อนเกินไปลักษณะนี้นะครับ ก็มีนะครับเราก็ไม่เล่นโปรแกรมหนักขึ้นไปนะครับ โอ้กินฟรีอย่างนี้ก็สบายนะครับ สบายอีกแล้วกระดานที่สองนี้ดูสิครับ หัวหน้าหญิงจะยึดพื้นที่เส้นกลางนี้ไม่ให้ผ่านแม้กระทั่งตัวเดียว ถ้าผ่านคือโดนกินครับหัวหน้าหญิงสาวสวยของเรานะครับ ท่านบอกได้เลยว่าถ้าขาดผู้เล่นเมื่อไรก็โทรตามนะครับ จัดการเลย ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทั้งผู้มาเล่นและผู้ชมด้วยนะครับสบายแล้วครับ กระดานที่สองนี้ เอ้ากินครับเดือนนี้ไม่ได้ เรียบร้อยแล้วครับ อย่างนี้เรียบร้อย เหลือบานนะครับ หัวหน้าหญิงขึ้นนำ 2-0 ครับ ขึ้นกระดานที่3 2-0 ง่ายๆนะครับ ง่ายๆในสายตาของผู้ชมที่เก่งๆนะครับ แต่คนใดที่ยังไม่เก่งยังไม่ใช่เซียนนี่ก็ โอ้ ถือว่าใช้ได้นะครับ โปรแกรมหมากฮอสขั้นเทพนะครับเป็นโปรแกรมที่มาตรฐานนะครับ มีความมาตรฐานสูง จะทำเล่นๆไปแพ้นะครับ นี่ครับกระดานนี้ก็ ไปสวยอีกแล้วสำหรับหัวหน้าหญิงนะครับ ดูได้สกัดไป โอ้โห กระดานนี้ก็ จัดการอีกแล้วครับ มาฮอตกันเทพไม่หลงกลนะครับก็ให้กินฟรี ถ้าหลงกลเดินมาอีกจุดหนึ่งโดนกิน3นะครับไปแล้วครับเรียบร้อยกระดานนี้นะครับ กระดานนี้ก็เรียบร้อยอีกครับ เรียบร้อยแล้วครับ หัวหน้าหญิง ขึ้นนำ 3-0 ครับ มาแข่งกระดานที่4ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจมาคอมเมนต์มาติดตาม ชมทุกครั้งที่ ออกคลิป หมากฮอสขั้นเทพนะครับ หมากฮอสออนไลน์หมากฮอสขั้นเทพเจ้าเดียวกันครับ โอ้โหเดิน เรียกว่าแข็งแกร่ง มีทรงมีวาดมีมาตรฐานสำหรับหัวหน้าหญิงนะครับ หัวหน้าหน่วยงาน วันนี้ลงเล่นเองนะครับ ภาพก็อาจจะใช้ภาพเก่ามาผสม นะครับ ชิดครับชิดไม่เดินไม่ชิดไม่ได้นะครับ โอ้โหแบบนี้ก็ แทรก กินคนละตัว แต่ภาษีดีกว่าเพราะ ได้เข้าฮอต เร็วกว่า ครับ ครับต้องรักษาหมากที่มีค่านะครับ หมากไหนที่มีค่ากว่าต้องรักษา โดยเฉพาะยิ่งที่จะเข้าฮอต หมากเหลือเท่ากันอย่างนี้ต้อง รีบเข้าฮอตให้ได้เปรียบ นี่ครับใกล้แล้ว โอ้โห หมากฮอสขั้นเทพมาฆ่าก่อนอย่างนี้ก็ถือว่า อ่อนทันทีนะครับ ถือว่าอ่อนทันที แล้วก็เข้าฮอตนะครับฮอตตัวที่2แล้วแข็งแกร่ง ยากที่คู่ต่อสู้จะ เอาคืนได้นะครับ โอ้ อย่างนี้ก็ วางแผนเพื่อจะ ปราบฮอต วางแผนเพื่อจะจัดการฮอตก็ต้องได้กินฟรีสักตัวนะครับ นี่ครับ กินฟรีอยู่แล้ว ขยับ นี่ครับ ไปไหนไม่ได้กินฟรี กินฟรีปั๊บก็ชนะเลยนะครับ หัวหน้าหญิงหนีห่าง 4-0 ครับ ไปกระดานที่ 5 กระดานสุดท้าย ยาวๆวันนี้นะครับ 8 นาทีเศษ กระดานสุดท้าย เป็นอย่างไรนะครับ จะมีการแบ่งแต้มให้หมากฮอตขั้นเทพสักแต้มไหมครับ โอ้โหแบบนี้ไม่แบ่งแล้วครับดูแล้ว น่าจะไม่แบ่ง นะครับ ไม่แบ่งแล้วครับแบบนี้นะครับ เข้ากินได้แต่พื้นแต่พือเลยเข้าบังฮอตอย่างนี้ นี่ครับ กินฟรีอีก ครับ ยังไงจะไปกินฟรีอีกนะครับก็จบนะครับหมากฮอตขั้นเทพเตรียม ที่จะโบกมือลาในกระดานนี้นะครับ โอ้โหไม่ให้แผลเยอะนะครับจบเกม หัวหน้าหญิงชนะขาด 5-0 ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ